ตอนนี้ก็แก่แล้วมันมันเหิมแล้วนะครับ พร้อมที่เราจะได้แหบกันแล้ว จากคราวที่แล้วมันยังเป็นดอกอยู่เลย แต่ตอนนี้ พร้อมที่จะได้แหบแล้ว ทุเรียน สวนป๋าเบิ้ม ต้นข้างหน้านี่ ดกกว่านี้ด้วยครับ อันนี้ก็นี่นี่ใคร ใครชอบถูกๆก็หน่วยนี้นี่ เล็กๆหน่วยละจักบาทเบิ่มประมาณจักโลนี่ พอได้กินคำสองคำ
ตัวนั้น
<laughs> มีทุกไซส์นะครับ ของเรานี่ คุณครับซองไว้หลายขนาด
ลูกนั้นบ่ถึงโลดอกแม่บ้านบ่สอยออก
<laughs>
เสียดาย
มีต้นเขาจองแล้วป่ะครับนี่นี่ซื้อแบบนี้
อืมคือ
เดี๋ยวต้นต่อไปเป็นต้นผู้ว่าจองใช่ไหมเห็นไหมครับลุงเบิ้ม
ครับ
อยู่ทางไหนครับ
ทาง
เหมือนเหมือนผมจะเห็นแวบๆอยู่นะครับ เราเคยมาเลาะก่อนแล้วครั้งหนึ่ง นี่ครับมาถึงแล้วครับ ต้นนี้ผู้ว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ จองแล้วชื่อผู้จอง ต้น ผู้รับสินค้ายังไม่ระบุวัน มีโลโก้นะครับนี่ของแท้ต้องมีโลโก้อย่างนี้ ทุเรียนน้ำแร่โนนสุวรรณ ใช่ไหมครับ ผลไม้ที่ออกจากสวนเราจะมีสติกเกอร์ติดใช่ไหม
ครับ
แม่นไหมครับ
ครับ
สติกเกอร์สวนป๋าเบิ้มเลยครับนี่นี่นี่ตัวจริงเสียงจริงต้องมายืนเทียบแม่นตัวจริงว่าครับนี่ต้องมายืนเทียบกับโลโก้เลยแมนบ่
มันก็แม่นอยู่ <chuckles>
แมนครับแมนบ่นี่แมนบ่ตัวแท้บ่นี่
เกือบคืออยู่ <chuckles>
แมนบ่ใดใดเบิ่งคือบ่คือบ่นี่โอ้ ตัวจริงตัวจริงนี่เจ้าของสวนป๋าเบิ้มนี่เลย นี่เลยอ่า นี่ครับต้นนี้โอ้ดกคักดกคักประมาณ ห้าสิบหน่วยได้นี่ มีซื้อจองแล้วไม่ได้กินกันง่ายๆเลยเนาะ ต้องจองขาปีวะนี่ครับลุงว่า
ระยะมันออกดอกมันหลาย
ต้องจองตั้งแต่เป็นดอกเลย
ป้าดอก
อันว่ามาจีซี่ก็เจ้าของสวนกับว่าได้แหบคือกันเหรอครับนี่ เพราะว่าพื้นที่ในการปลูกก็ยังน้อยอยู่เนาะ แต่ปีนี้รู้สึกว่าเริ่มปลูกกันหลายแม้กระทั่ง ตัวผมผู้เผาอยู่นี่ผมก็ กำลังปลูกคือกัน แอบโปรโมทของเจ้าของน้อยนึง พูดนะครับกล่องลองซองไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับคุณ นี่นะครับต้นต้นเตี้ยนๆอยู่ครับ เพิ่นว่าทุเรียนต้นเดียวนี่ดีกว่าเฮ็ดนาหาไร่สิบไร่เด้ครับนี่ ลองคำนวณเบิ่งต้นหนึ่งมี ห้าสิบหกสิบหน่วยต้นบางต้นเป็นร้อยหน่วยสิครับ หน่วยละสี่โลห้าโล คูณเท่าไหร่ครับโลละปีนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับ ร้อยห้าสิบกิโลละร้อยห้าสิบลุงเบิ้ม ต้นนี้อันผมจองไว้ตั้งแต่เป็นดอกน้อยๆ ผมจองแต่ปากซื้อบ่วางมัดจำกับบ่ให้กันเดียวนี่ เผลอแป๊บเดียวมีซื้อพูดมาติดอีกแล้วโอ้ย สิได้กินบ่น้อนี่ ต้นนี้ก็ว่าจองว่าซั่น นี่นะต้นนี้อยู่ในสุดเลยครับนี่ในสุดของสวนเลย อาจจะย้อนแสงไว้หน่อย นี่ครับยังหลายหน่วยอยู่เลยเนาะนี่โอ้นี่ ซองจากมุมนี้ไปกันมีสิบกว่าหน่วยคือกัน ลูกนี่ก็ประมาณ โลปะโลกว่าๆหน่อยๆสองโลต้นนี้ครับคุณครูแอ้นะครับได้จองไว้นะครับ นี่ลูกลูกใหญ่ลูกยานะคุณเอ๊ะคุณครูเขาชอบนะครับ สำหรับทริปนี้นะครับรายการ ต่อหนึ่งพาเที่ยวนะครับก็จะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับสวนทุเรียนน้ำแร่ของ ป๋าเบิ้มนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น ที่อยู่การติดต่อนะครับสำหรับสวนนี้นะครับ สำหรับปลายเดือนนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะเข้ามาจองกันได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้เลยนะครับนี่ นะครับที่อยู่ในการติดต่อ ป๋าเบิ้มโดยตรงนะครับมีที่อยู่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับต้นนี้ครับนี่นี่นี่ยางมาหอดแล้วต้นที่ผมจองนะว่าอยากจะคุยเลยระดับผมนี่ จองทั้งต้นครับจองทั้งต้นเลยนี่ผม จ่ายได้เลยสบายเลยนี่ครับเพราะเพราะว่าเบิดต้นนี่มีอยู่หน่วยเดียวครับต้นนี่ มีอยู่หน่วยเดียวนี่ละต้นที่ผมจองครับ นั่นละได้ซิมแท้ละปีนี่ กันว่าให้ผมกินนี่ผมลักมาถอนต้นกลับบ้านเลย ได้แท้ ต้นนี้มีอยู่หน่วยเดียว ท่านว่าดีเห็นยัง คนดังเนาะคนดัง